สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนไอคอนรูปหัวใจใน Messenger นะครับ อัปเดตใหม่ที่ Messenger ปล่อยมาไม่ควรพลาดนะครับ มีวิธีการยังไง ตามเข้าไปดู เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขอให้เพื่อนๆ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ อ่าไปกันเลยครับผม เข้ามาใน Messenger นะครับ แล้วผมจะเลือกเพื่อนมาคนหนึ่งนะครับผม จากนั้นก็เลือกมาสักข้อความนะครับ ผมจะเลือกข้อความภาพเนี่ยฮะ หลังจากได้แล้วก็กดค้างที่ข้อความนะฮะ หรือว่ากดค้างที่ภาพมันก็จะขึ้นไอคอน อิโมจิต่างๆขึ้นมานะครับ แต่วิธีการเปลี่ยนก็คือ ให้เราไปกดค้างที่รูปหัวใจนะครับ กดค้างไว้มันก็จะ pop up เด้งมาปุ๊บ เป็นรูปหัวใจแบบใหม่นะครับ ผมกดค้างทำใหม่นะฮะ ปุ๊บอ่าโอเคได้แล้ว ถ้าเราตกลงที่จะเอาตัวนี้เราก็กดปุ่มสีฟ้านะฮะ ใช้หัวใจแบบอัปเดตใหม่เลยนะครับผม โอเค ได้แล้วฮะ แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนกลับ เราก็ไปกดที่รูปหัวใจเหมือนเดิม กดค้างไว้นะครับ แล้วก็จะ pop up กลับมา มันก็จะถามว่าใช้หัวใจแบบเดิมไหมอ่า ผมก็โอเค ผมไม่เปลี่ยนเป็นแบบเดิมนะ ผมเอาแบบใหม่ โอเค เราก็กากบาทออกไปเลยครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองส่งให้ดูนะครับผม วิธีการส่งเพื่อนๆก็คงรู้นะฮะ ให้ไปที่ข้อความแล้วกดค้างไว้นะครับ ไอคอนพวกนี้ก็จะเด้งขึ้นมา อ่านะฮะ แล้วกดส่งไปเลย โอเค เรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอผมจนจบคลิปวิดีโอ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ